รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนและรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ ทุกสัปดาห์เรามีนัดกันหนึ่งครั้ง
ค่ะ ใช่แล้ว
อัปเดตในการดูแลทั้งสุขภาพความสวยความงามกันหน่อย แต่เริ่มมีคุณผู้ชมหลายคนบ่นมาคุณหมอขาเอาใจแต่ผู้หญิงหรือเปล่า ผู้ชายที่เป็นแฟนรายการคุณหมอก็เยอะนะ
เฮ้ยจัดให้ค่ะจัดให
ค่ะ
อาทิตย์นี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของเบื้องหลังความหล่อ
อือหื
เนี่ย
อ ผู้ชายนี่เขาทำศัลยกรรมเหมือนผู้หญิงไหมคะ
ใช่ มาดูกันซิว่าอันไหนหล่อธรรมชาติอันไหนหล่อทำ
นี่ <laughs> ใครทำคะหมอ
หมอ
<laughs> ต้องอย่างนี้ผู้หญิงก็ต้องดูเพราะอะไรรู้ไหมคะเขามีสโลแกนว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยเพราะผู้ชายจะสวยกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ เจ๊ โอ้
<laughs> ผู้ชายที่รักสวยรักงามรักหล่อวันนี้ต้องดูเอาใจเป็นพิเศษเลยนะคะแต่เบื้องหลังความหล่อจะเป็นอะไรเดี๋ยววันนี้ติดตามรายการเข้มข้นแน่นอนนะคะอ่ะงั้นข่าวแรกของเราต้องเกี่ยวข้องกับผู้ชายแน่นอนแต่เป็นผู้ชายที่สร้างข่าวกระฉ่อนไปทั่วโลกเลย
ค่ะ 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 ทั่วโลกจริงๆน่ากลัวมากอะเนี่ย
จริงๆค่ะอ่ะ จะเป็นข่าวอะไรไปติดตามกันในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี
ช่วงหมอคุยข่าวของเราในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกไว้ว่ามีเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งข่าวของเขาจะต้องทำให้โลกสะพรึง <laughs> เขาคนนี้เนี่ยเป็นหนุ่มทำงานโรงงาน
อืม
อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ ก็มีการเปิดเผยจากเว็บไซต์หนึ่งของจีนบอกว่าเขาคนนี้เนี่ยเครียดซึมเศร้ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มีคุณค่า
อืม
คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีแฟนเลย ไม่รู้จะทำไงดี ตัดอวัยวะเพศทิ้งซะเลยค่ะคุณหมอคะ
คิดได้ไงเนี่ย
คิดแค่นี้ว่าเอ้ยฉันไม่มีแฟนฉันไม่ต้องใช้มันตัดทิ้งเสร็จปุ๊บคิดได้คุณหมอ แล้วเราจะเอาอะไรปัสสาวะ
จริงด้วย
คิดได้ปุ๊บทำไงดีล่ะเอาละแย่ละตัดสินใจปั่นจักรยานไปโรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บหมอหมอหมอช่วยว่าต่ออวัยวะเพศหน่อยลืมเอาชิ้นส่วนมาจากบ้านคุณหมอคะ
อ่า อื ม เฮ้ย ค่ะ
รู้ไหมเขาทำไงต่อปั่นจักรยานกลับบ้าน
กลับ โอ้ my god
ปรากฏว่า เที่ยวไปเที่ยวกลับสองรอบ
อืม
คือเสียเลือดมากเกินไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถต่ออวัยวะเพศที่ตัวเองตัดทิ้งไปกับมือกลับคืนมาได้
อืม น่าสงสารอย่างแรง
เขาเลยกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพขาดอวัยวะเพศไปโดยสิ้นเชิงนะคะ เพื่อนบอกว่า
อืม
สาเหตุที่ทำให้เขาน่าจะตัดอวัยวะเพศทิ้งครั้งนี้ก็เพราะว่าเขารู้สึกซึมเศร้าและหดหู่ที่เกิดมาไม่เคยมีแฟนเลย
ถ้าฟังดูเนี่ยหนึ่งคนปกติไม่ทำแน่ๆแสดงว่าเขาต้องมีอาการอะไรสักอย่างที่ไม่ปกติทางด้านจิตใจซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าดูแล้วอันที่เข้าได้มากที่สุดก็คืออาการซึมเศร้าเหมือนกับว่าใช่เหมือนกับว่ารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าเหลือเกินอยู่มาถึงขนาดนี้ก็ไม่มีใครต้องการเลย
ค่ะ ค่ะ อาการซึมเศร้า ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้อ่า
จริงๆ พอคุณหมอพูดถึงอาการซึมเศร้า ภาวะซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้านั้นนึกถึงข่าวดาราสาวในเมืองไทยที่ทานยาฆ่าตัวตายคะ
อืม ใครอะคุณแนน อ๋อ
น้องแตงโมเขาบอกเขารักษาโรคซึมเศร้ามาหลายปี
อ่า
แล้วถึงจุดพีคที่แบบเลิกกับโตโน่ปุ๊บ เขาก็กินยาฆ่าตัวตาย
อันนี้มันเป็นจุดเบรกคุณแนนมันเหมือนกับอะไรที่ไปกระตุ้นทำให้อาการมันเป็นมากขึ้น
ค่ะ น่ากลัวจังเลย
แล้วก็ในกลุ่มคนที่มีปัญหาโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วต้องทานยาแล้วต้องดูแลกับหมอตลอด
ค่ะ
อยู่ๆคิดจะไปหยุดยาเองอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงที่เราควบคุมไม่ได้
ค่ะ
เวลามีสิ่งกระทบเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้น
อืม ถ้าอย่างนั้นถามคุณหมอเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ ว่าเจ้าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันคืออะไรและอาการมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
คือโรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งเป็นได้หลายกลุ่มจะมีตั้งแต่โรคซึมเศร้าแบบชัดเจนคือเป็นแบบ
ค่ะ
major ที่เกิดขึ้นแบบรุนแรงกับอีกกลุ่มนึงก็คือเป็นกลุ่มโรคซึมเศร้าที่เป็นนานๆนะคะไอ้ตัวกลุ่มแรกเนี่ยสามารถจะมีอาการได้มากเลยอย่างเช่นอาจจะรู้สึกเหมือนกระทาชายนายนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็คืออาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าแล้วก็ไม่อยากจะอยู่กับใครไม่อยากจะสุงสิงกับใครนะคะก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลียหรือว่าไม่อยากจะทำอะไรเหมือนชีวิตมันเบื่อมันเซ็งอะไรเงี้ยแม้กระทั่งจะทานอาหารก็ยังไม่อยากจะทานอาหารคือเบื่ออาหารไปหมดนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีอาการนอนไม่หลับ
ค่ะ
ซึ่งอาการนอนไม่หลับเนี่ยมีได้ตั้งหลายแบบอย่างเช่นนอนแล้วตื่นขึ้นมาอาจจะรู้สึกไม่สดชื่น
อืม
หรือนอนแล้วฝันร้ายเหลือเกิน
ค่ะ
หรือนอนไปแล้ว สามสี่ ชั่วโมงก็ตื่นขึ้นมาใหม่แล้วก็นอนต่อไม่ได้
ค่ะ
นะคะหรือนอนไม่หลับเลยแล้วก็ไปนอนตอนเช้าคืออาการนอนไม่หลับนี่มันหลากหลายมากๆนะแต่ว่าก็มันเป็นอาการหนึ่งได้สำหรับคนที่จะมีปัญหาเรื่องของภาวะซึมเศร้าต้องคอยดูว่าเฮ้ยเรามีอาการพวกนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีล่ะจะมาด้วยอาการ ไม่มีสมาธิ
อืม
อย่างกระทาชายนายเนี้ย เขาอาจจะมีอาการไม่มีสมาธิคุณแนน
ค่ะ
ลืม
อืม
ว่าต้องหยิบไปด้วย
อืม
ไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็ขาดสมาธิขาดสติ
<laughs> ค่ะ จริง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสจะเกิดปัญหาพวกนี้ได้บางทีก็ความจำไม่ดีก็
อืม ค่ะ
ก็มีส่วนด้วยนะก็จะทำให้มีปัญหาทั้งปัญหากับการใช้ชีวิตของตัวเองการใช้ชีวิตกับผู้ร่วมงาน
ค่ะ
หรือถ้าเป็นมากๆคุณแนนก็อาจจะ
อยากฆ่าตัวตายอืม
ที่อยากจะฆ่าตัวตายใช่
คือทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะนี้ไหมคะ
อืม
สาเหตุมันเกิดจากอะไร
คือสาเหตุอันนึงมันเป็นจากพันธุกรรมได้คุณแนนมนุษย์เรามันเศร้าได้กันทุกคน
ค่ะ
แต่ว่าภาวะเศร้ากับภาวะซึมเศร้าที่เป็นโรคมันต่างกัน คือบางคนที่มันเป็นภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันจะมีความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองที่มันเสียไป
อืม ค่ะ
ถ้าคนไหนที่มีประวัติในครอบครัว ว่ามีคนที่เป็นภาวะซึมเศร้า อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะเราจะมีความเสี่ยงเยอะขึ้น
ค่ะ
ต้องคอยระวังเวลาที่เรามีเรื่องอะไรก็ตามที่ลุมเล้าเข้ามาในชีวิต
ค่ะ
มันเหมือนเป็นตัวกระตุ้น ทำให้อาการมัน ผิดปกติ หรือบางทีไม่เกี่ยวกับอันนี้เลย เข้าสู่วัยทอง
ค่ะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้หมด ก็คือพอมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนก็อาจจะมีอาการซึมเศร้า อีกอันหนึ่งที่เจอบ่อยๆ ก็คือภาวะหลังคลอด
อ๋อ เคยเห็นข่าว
ใช่ไหมอ่า เหมือนแบบว่าพอคลอดเสร็จปุ๊บแบบลูกฉันไม่สนใจเลย
ค่ะ ซึมเศร้าหลังคลอด
ซึมเศร้าหลังคลอดเจอได้พบได้ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในกลุ่มของคนไข้ที่หลังคลอดที่มีอาการซึมเศร้า
อืม
ก็พบว่าส่วนหนึ่งมีอาการซึมเศร้าต่อไปอีก
อื
หรือว่าอาจจะเกิดซ้ำอีก
ม
ก็ต้องคอยดูถ้าเกิดว่าคุณแม่คนไหนที่แบบว่าพอคลอดลูกออกมาเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
แทนที่จะแบบชื่นชมยินดีมีความสุขแฮปปี้กับลูก ก็แบบไม่สนใจลูกไม่สนใจใครปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ค่ะ
มันก็เป็นอาการซึมเศร้าที่มาจากภาวะแปรปรวนของฮอร์โมน
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นภาวะซึมเศร้าที่เกิดขึ้นได้ กับอีกอันหนึ่งที่เกิดได้บ่อยๆ เหมือนกันก็คือภาวะซึมเศร้าที่อยู่เมืองนอกมันจะมีนะ
ค่ะ
ก็คือภาวะซึมเศร้าที่มันมาตามฤดู อย่างหน้าหนาวเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันจะแบบเป็นอะไรที่เหมือนคนกลุ่มหนึ่งจะมีภาวะซึมเศร้า
อ๋อ
เหมือนกับว่ามันชีวิตมันมืดมนเหลือเกิน ท้องฟ้ามันขมุกขมัว มันดูแล้วมันแบบไม่น่าออกไปไหนไปไหนไม่ได้ต้องแบบหลบตัวอยู่ในบ้าน
ค่ะ อย่างนี้คนไทยไม่เป็นเพราะไม่มีหน้าหนาว
ใช่ไหม
<laughs> เรารอดแล้วค่ะคุณหมอ
คนไทยมีแต่หน้าร้อนอย่างเดียวเศร้าเรื่องอื่นแทน
ไปเศร้าเรื่องอื่นแทน อ๋อ
ใช่
ฤดูกาลก็มีผล
ใช่
โอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
้ ค่ะ
กับอาการหนึ่งคืออาการซึมเศร้าที่มาจากภาวะโรคทางจิตของเขาจริงๆ คืออาจจะเป็นโรคจิตเภท
ค่ะ อ๋อ
นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นโรคไบโพล่าซึ่งอาการซึมเศร้าเนี่ยเป็นอาการกลุ่มหนึ่งของโรคพวกนี้
อืม อย่างนี้ถ้าเป็นก็ทานยาเหรอคะคุณหมอ
อ่าถ้าเป็นก็ทานยาก็คือไปรักษาโรคจิตเวชของเขา มันก็จะทำให้อาการซึมเศร้าเนี่ยมันดีขึ้นอืม
ค่ะ อ่า โอ้โห เคลียร์ชัดแล้วนะคะ จากข่าวที่ไม่คิดว่าโลกนี้ <laughs> จะมีคนทำแบบนี้แต่สิ่งที่เขาทำอาจจะเกิดจากภาวะซึมเศร้าที่เขาเป็นก็ได้
อืม ใช่ค่ะ
เอาละช่วงหมอคุยข่าวของเราผ่านไปแล้วเรียบร้อย แต่หมอชวนคุยวันนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นใจ
อืม
โดยเฉพาะคุณผู้ชายวันนี้เอาใจสุภาพบุรุษเป็นพิเศษนะคะ คุณหมอจะมาแฉเบื้องหลังความหล่อกันบ้าง
ค่ะ
ปกติเราจะพูดแต่เรื่องความสวยความงามเอ
จริงด้วยค่ะ แล้วก็แบบว่าผู้ชายทำอะไรก็เหมือนกับไม่ค่อยจะมีใครรู้นะคุณแนนนะอืม
อ นั่นนะสิคะ งั้นเราต้องมาค้นความลับเออของผู้ชายกันในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
เปิดโปง ค่ะ
ห้าผักยอดฮิตเทศกาลกินเจ ประโยชน์ของถั่วฝักยาวช่วยป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน ช่วยป้องกันและรักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน รวมถึงยังช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หมอชวนคุยสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะคุยกันเรื่องของผู้ชายผู้ชายกันบ้าง
ค่ะ
มาดูกันค่ะเบื้องหลังความหล่อ งั้นต้องถามเลยคุณหมอคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าจะทำให้หล่อหรือทำให้สวยก็ตาม มันก็ต้องผ่านการศัลยกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชายเขาทำศัลยกรรมเหมือนผู้หญิงด้วยเหรอคะ
มีค่ะคุณแนนจริงๆแล้วเนี่ยการทำศัลยกรรมก็จะแบ่งเป็นผู้หญิงเลยคือศัลยกรรมแบบลงมีดศัลยกรรมแบบเป็นอะไรที่มันค่อนข้างรุนแรงนะคะกลุ่มหนึ่งที่แบบเบาๆเหมือนผู้หญิงคือทำแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรมาอะไรประมาณนี้ค่ะงั้นถ้าเราพูดถึงศัลยกรรมห้าอันดับแรกที่มีการทำมากที่สุด
อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้คุณแนนทายว่าอะไร
โห อันดับแรกต้องเดาออก เพราะว่าเดินมาสิบคนเห็นไปแปดแล้วอะตามูก
อืม ใช่ จริง
ใช่ไหมคะ
จริงอันดับสองอ่ะคุณแนน
สองเริ่มเดาไม่ออกแล้วอะคุณหมอ <laughs> สองตา
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยการทำตากับการทำจมูกเนี่ยแทบจะเป็นสถิติอะไรที่คนเอเชียทำมากเลยนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อ่า ค่ะ เหมือนผู้หญิงเลยนะคะ
ใช่เหมือนกันเลยอืมศัลยกรรมที่ผู้ชายทำมากก็คือเป็นเรื่องของการดูดไขมัน
ค่ะ อืม ดูดไขมันอันดับสาม
ใช่ดูดไขมันดูดพุงดูดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วอันดับที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการลดขนาดของเต้านม
สี่ อ๋อ
เพราะว่าผู้ชายที่มีหน้าอกจะดูไม่แมน
อ่า
อ่า เขาก็ต้องลดขนาดลง
แล้วก็ดูตุ้ยนุ้ยด้วยอืม
อ่า แล้วก็ดูอ้วนดูแบบว่าสุขภาพไม่ดีอันดับห้าก็จะเหมือนผู้หญิงดึงหน้า
ค่ะ ผู้ชายก็ดึงหน้าเหรอคะ
จริง
งั้นวันนี้เรามาขุดคุยเรื่องราวการทำศัลยกรรมของผู้ชายกันบ้างดีกว่าแหมชักสนุกแล้วนะคะ ว่าแต่ละอย่างที่เขาทำนี่มันมีผลข้างเคียงไหมอะไรไหมเผื่อคุณผู้ชายที่ชมอยู่แล้วอยากจะไปทำบ้าง
อืมก็ได้จริงๆเนี่ยแล้วถ้าพูดถึงการเสริมจมูกมันก็เหมือนกับของผู้หญิงก็มันก็มีได้หลายแบบคือคุณจะเสริมโดยใช้อะไรเสริมโดยใช้ซิลิโคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่าเอากระดูกอ่อนนะคะกระดูกซี่โครงมา
ค่ะ
หรือจะเอากระดูกอ่อนจากหลังหู มาทำเป็นหยดน้ำเนี่ยทำเป็นทิปให้มันดูแบบว่าเนียนนะคะแล้วก็ดูไม่แปลกเพราะบางรายเนี่ยต้องการสูงมากถ้าเป็นภาคอีสานของเราเนี่ยก็จะดั้งเตี้ยหน่อย
ค่ะ ค่ะ อื
บางทีเขาก็ต้องการความสูงแต่ว่าโครงสร้างจมูกมันไม่ได้เพราะต้องดึงมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ตรงปลายเนี่ยไม่สวย
ม ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องมีการยืดแล้วก็มีการใส่พวกกระดูกอ่อนเข้าไปช่วยก็จะทำให้มันดูธรรมชาติมากขึ้น นะคะอันนี้ก็จะเป็นอันหลักๆที่มีการใช้ทำหรือว่าใช้สารอื่นที่ไม่ใช่ซิลิโคนแท่งก็ได้หรือว่าถ้าไม่ทำกลุ่มพวกนี้เลยก็ไปใช้การฉีดก็ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะอ่ามีหลากหลายวิธีที่จะเสริมหล่อ่แต่ว่าแต่ละวิธีมันจะมีอันตรายหรือผลข้างเคียงอะไรบ้างไหมคะ
อืม ใช ใช่ คือถ้าพูดถึงในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีหลายแบบหนึ่งผ่าตัดแบบปิด ผ่าตัดแบบปิดหมายถึงว่าเราฉีดยาชาเปิดเข้าไปด้านในขอบจมูกเสร็จแล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไป
ค่ะ อ๋อ
fix ไว้โอเคจบละก็คือแค่ว่าทำให้สวยงามไม่มีการติดเชื้อไม่มีแผลเป็นให้เห็น
ค่ะ
มันก็จะสวยแล้วก็ไม่ให้เคลื่อนนะให้ตรง
อืม
นะคะให้ดูธรรมชาติ
ค่ะ
มันก็จะมีอีกกลุ่มนึงคือต้องเปิดออกเพราะว่ามันอาจจะทำยากหรือจมูกมีปัญหานะมันต้องมีการเปิดจมูกออกก็จะเปิดออกอย่างนี้เลย
ค่ะ อืม ตรงนี้เอาออกขึ้นมาใช่ไหมคะ
แล้วก็ใช่
เคยเห็น
เคยเห็นใช่ไหมคะคุณแนนเออใช่อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งแบบเปิดนะ
<laughs> น่ากลัวมากคุณหมอ ค่ะ ค่ะ
บางกรณีเนี่ยทำจมูกเสร็จแล้วอาจต้องมีการตัดปีกจมูกร่วมด้วยถ้ามันขยายบานมากเพราะว่าของคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของจมูกบานกับจมูกเตี้ย
ค่ะ
นะคะร่วมด้วยบางทีก็ทำด้วยกันนะอันนี้ก็ใช้ฉีดโบท็อกก็ได้เหมือนกัน
ฉีดโบท็อกซ์
อ่าลดการบานของจมูก
<laughs> ทำได้หลายอย่างจังเลยโบท็อกซ์
ทำได้หลายอย่างใช่ใช่คราวนี้ถ้าถามว่าผลข้างเคียงของการทำพวกเสริมจมูกมีอะไรก็อย่างที่หมอบอกไปตะกี้หนึ่งทำแล้วสวยหรือเปล่าเข้ากับหน้าไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
คือทำแล้วต้องให้แบบเอ้ยเสริมโง่เฮง
อืม ค่ะ
หน้าเด้งคนอยากเข้าใกล้อีกอันนึงก็เป็นเรื่องติดเชื้อคือเวลาผ่าตัดเนี่ยที่สำคัญมากก็คือเราต้องระวังมากๆคือไม่ให้มีการติดเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
เวลาทำแล้วก็ต้องดูแลให้ดีอย่าไปกระแทกอย่าไปชนเพราะบางทีจมูกผิดรูปก็ดูไม่สวยนะคะหรือบางครั้งเนี่ยจะมีการบวมหรือบางครั้งอาจจะมีปัญหาการใส่ที่ทำให้โพรงจมูกทำหน้าที่ไม่ได้เต็มที่ไม่ได้เหมือนเดิมก็เป็นปัญหาของมัน
ค่ะ
ส่วนถ้าพูดถึงการทำตาการทำตาก็มีหลายแบบตั้งแต่ทำตาสองชั้น
อ่า ค่ะ
ทำเอาไขมันออกใต้ตาหรือคนไข้ที่มีภาวะหนังตาตก
ใต้ตา ค่ะ
ก็ดูว่าคุณอยู่ในประเภทไหนก็ขึ้นอยู่กับว่า อายุเท่าไหร่มีโรคประจำตัวอะไรไหมจะเลือกวิธีไหนให้มันดีที่สุด
ค่ะ
ของตาที่เจอได้ก็จะมีชั้นตาไม่เท่ากันใช่แผลผ่าตัดหายไม่ดี
ชั้นไม่เท่ากัน ค่ะ
เกิดเป็นรอยแผลเป็นนะคะหรือว่ามีภาวะเลือดคั่งอย่างเงี้ยนะคะก็ได้หรือว่าบางทีเนี่ยมีเลือดคั่งในตาหรือเกิดบาดเจ็บที่ตาก็ได้หรือบาดเจ็บท่อน้ำตา
อืม ค่ะ
ทำให้มีปัญหาน้ำตาไหลหรือเกิดปัญหาหนังตาตกโอ้เยอะ
อ๋อ ค่ะ น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากก็หรืออาจจะเห็นภาพซ้อนก็ได้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราเจอได้ในเวลาที่ทำตาทำออกมาแล้วไม่ธรรมชาติส่วนอันดับต่อไปก็คือเรื่องของการดูดไขมันดูดไขมันก็ดูว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยมีข้อบ่งชี้ในการดูดหรือเปล่านะคะมีไส้เลื่อนไหมหรือว่ามีไขมันที่เป็นไขมันสะสมเฉพาะที่ที่ไม่ใช่ไขมันในช่องท้องคือบางคนแบบผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ อืม ดูดไขมัน ค่ะ อ๋อ อ๋อมีที่อื่นด้วยเหรอคะ
ใช่คือบางทีผู้ชายเนี่ยอ้วนแบบคุณอาเสียพุงปุ้ยทั้งหลายปรากฏว่ามันไม่ใช่ไขมันข้างบนมันเป็นไขมันในช่องท้องมันดูดไม่ได้คุณแนน
ค่ะ อ๋อ
มันต้องไปดูแลสุขภาพต้องไปลดความอ้วนนั้นไอ้ตัวเรื่องของการดูดไขมันเนี่ยเวลาทำแล้วถามว่าผลข้างเคียงมีอะไรบ้างหนึ่งมีความเสี่ยงละ
ค่ะ ค่ะ
คุณมีโรคประจำตัวอะไรไหมนะต้องแจ้งแพทย์ให้หมดคุณรับประทานยาอะไรอยู่หรือเปล่าก็ต้องแจ้งแพทย์ให้หมดเหมือนกัน
อืม
นะคะเสร็จแล้วทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องมีเวลาพักฟื้นนะหรือทำเสร็จแล้วอาจจะมีภาวะที่ผิวมันย้วยมากขึ้นหรือผิวเป็นคลื่นถ้าสมมติเอาออกมากๆเกิดภาวะเลือดออกเกิดภาวะติดเชื้อนะคะหรือว่าเกิดภาวะที่มันมีตัวเซลล์ไขมันเนี่ยหลุดออกไปอุดกั้นในปอดอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายผลข้างเคียงมากๆส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจริงๆแล้วการดูดไขมันเนี่ยผลข้างเคียงของมันที่เกิดมากๆเนี่ยมันเป็นจากดูดเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืมเอาออกทีละปริมาณมากๆค่ะ
ถูกที่เขาเรียกว่า mega session คือออกเยอะดูดออกทีมาแบบสี่ลิตรห้าลิตรคือพอเกินแบบห้าลิตรเข้าไปเนี่ยผลข้างเคียงเริ่มสูงอันที่สองดมยา
ค่ะ ค่ะ
งั้นผลข้างเคียงจะมาจากการดมยา
ค่ะ
การดูดไขมันที่ปลอดภัยที่สุดที่ไม่เคยมีรายงานของการเสียชีวิตในการดูดไขมันเลย
ค่ะ
ก็คือการใช้ยาชาเฉพาะที่
อ๋อค่ะ
เท่านั้น ใช้ยาชาเฉพาะที่เนี่ยข้อดีอย่างนึงคือมันจะมีฤทธิ์เป็นเหมือนยาฆ่าเชื้อโรค มันก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อโรคด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะลดปัญหาความเสี่ยงของการติดเชื้อ
อืม ค่ะ นี่นะคะผ่านไปสามลำดับแล้วคือไม่อยากจะเชื่อว่าผู้ชายก็ทำอะไรเหมือนผู้หญิงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
วันนี้นี่ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับผู้ชายหลายคนที่ชมอยู่แล้วเอ๊ะเคยมีความคิดสักครั้งหนึ่งในชีวิตว่าฉันอยากแก้ไขจุดบกพร่องในจุดต่างๆอันนี้เป็นข้อมูลที่ให้คุณประกอบการตัดสินใจได้ดีทีเดียวนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอีกสองอันดับคืออันดับสี่และอันดับห้าตอนนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมอแนะสนับสนุนโดย ออร์ติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอครับ การออกกำลังกายแบบหักโหมมากเกินไป มีประโยชน์หรือมีโทษยังไงบ้างครับ
แน่นอนว่าการออกกำลังกายนั้นมีประโยชน์มากกว่าโทษนะคะ แต่ลักษณะการออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสมกับอายุเพศ หรือว่าสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนั้น อาจจะก่อให้เกิดอันตรายถึงขั้นถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ซึ่งพบได้เรื่อยๆ และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น เมื่อจำนวนคนออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ เนื่องจากการออกกำลังกายที่หนักเกินไปนั้นอาจจะทำให้หัวใจทำงานมากกว่าปกตินะคะ รวมถึงความดันเลือดก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่สูงเกินปกติ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือว่าหลอดเลือดหัวใจตีบอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะทำให้หัวใจวายหรือหัวใจหยุดเต้นได้นะคะ นอกจากนี้มีงานวิจัยรายงานว่าการออกกำลังกายที่หนักเกินไปเนี่ยค่ะอาจจะไปมีผลกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะคือทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแย่ลงแทนที่ออกกำลังกายแล้วจะแข็งแรงขึ้นกลับกลายเป็นทำให้อ่อนแอแล้วก็เสี่ยงต่อภาวะโรคติดเชื้อได้ง่ายขึ้นได้นะคะ สำหรับในผู้หญิงนะคะการออกกำลังกายที่หนักมากเกินไปอาจจะมีผลกับฮอร์โมนเพศได้ทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติอย่างในผู้หญิงที่เล่นกล้ามเนี่ยค่ะอาจจะทำให้ลักษณะของเพศหญิงเนี่ยหายไปมีขนหน้าอกมีหนวดขึ้นนะคะคือมีลักษณะของเพศชายเข้ามาแทนที่ได้แม้แต่ในคนที่มีสุขภาพดีทั่วๆไปเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ามีการออกกำลังกายที่หนักมากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดอาการเอ็นอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบข้อเท้าแพลงหรือแม้แต่ทำให้ข้อเสื่อมเร็วขึ้นได้ค่ะดังนั้นทางที่ดีนะคะควรจะค่อยเป็นค่อยไปค่ะเพื่อทำให้ปอดแล้วก็หัวใจมีความทนทานเพิ่มขึ้นกล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้นซะก่อนนะคะ รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่ก่อนเนี่ยจริงๆถ้าจะออกกำลังกายจริงจังควรจะมีการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเพื่อที่จะรับคำแนะนำวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับ โรคประจำตัวที่มีอยู่ค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่สอง อยากขาวเหมือนสาวเกาหลีใช้จินเสงโลชั่น โสมครีมลดริ้วรอย ปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี มีจำหน่ายที่ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก
กลับมาคุยเรื่องของเบื้องหลังความหล่อของคุณสุภาพบุรุษกันต่อนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกไปว่าที่อเมริกาเขามีการจัด ห้า อันดับการทำศัลยกรรมของผู้ชาย นั่นก็คือการทำจมูก การทำตา ดูดไขมัน เหลืออีก สอง อันดับ สี่ กับ ห้า สี่คือ
อันดับสี่ก็ดูดไขมันเหมือนกันเอาก้อนที่เต้านมออก
ค่ะ อ่า
อืมเพราะว่าผู้ชายที่มีลักษณะเต้านมโต
ค่ะ
ดูไม่แมนเขาก็ใช้การดูดไขมัน
วิธีการก็คล้ายๆดูดไขมันอย่างนั้นเลยเหรอ่คะ
ใช ถูกต้องเหมือนกันเลย ก็ไอเรียจะเล็กกว่า
อ๋อ
แต่ว่าจะทำยากกว่า เพราะตรงนี้เนี่ยตัวเนื้อเยื่อพังผืดมันจะค่อนข้างเยอะกว่าตรงอื่นของร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีการใช้พวกเครื่องมือเข้ามาช่วยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอย่างเช่นอาจจะใช้คลื่นความถี่วิทยุ
ค่ะ
อาจจะใช้กลุ่มของเลเซอร์ หรืออาจจะใช้กลุ่มของตัวคลื่นเสียงก็ได้
ค่ะ
นะคะ พวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ ผลข้างเคียงก็จะมีเรื่องของการติดเชื้อแผลเป็นนะเอาออกไม่เท่ากัน
อืม
ไม่เรียบนะคะ
อ่า
หรือว่าเขียวช้ำก็เป็นอันที่เจอได้บ่อยเกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้ ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มดึงหน้า
ค่ะ
ผู้ชายดึงหน้าแล้วก็จะมีผลข้างเคียงที่อาจจะมากกว่าผู้หญิงในแง่ของเรื่องของผู้ชายบางคนสูบบุหรี่ พอสูบบุหรี่ปุ๊บก็จะมีปัญหาเรื่องของแผลหายไม่ดี
อืม ค่ะ
หรืออาจจะทำให้มีผิวหนังตายเนื่องจากแผลมันไม่ดีนะ หรือว่าจะมีภาวะที่เห็นแผลเป็น พอเวลามีแผลเป็นเนี่ยขนหรือผมตรงบริเวณนั้นมันจะหายไปก็จะทำให้เห็นชัดกว่าผู้หญิง
อือหือ
ผู้หญิงก็เอาผมมาปิดได้
อืม
แต่ผู้ชายก็อาจจะปิดลำบากเห็นชัด
ค่ะ ค่ะ
ผลข้างเคียงที่เหมือนกับของผู้หญิงเวลาทำก็คือจะมีเรื่องของการไปกระทบกระเทือนกับระบบประสาทนะคะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มีการออกของเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงหน้าทั้งหมด ก็จะทำให้มีปัญหาได้ หรือว่ามีแผลเป็น มีคีลอยด์ผู้ชายก็ปิดไม่ได้ก็ไม่สวยอืม
ค่ะอืมนี่แหละค่ะก็ทราบถึงวิธีการรวมไปถึงความผิดพลาดอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้เอาไว้ประกอบการตัดสินใจในการทำศัลยกรรมแต่ปกติแล้วทั่วๆไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทัศนคติของผู้ชายต่อการทำศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นยังไงคะคุณหมอ
ปัญหาคือผู้ชายจริงๆแล้วกลัวเจ็บนะคุณแนน
จริงแล้วว่าเขาป๊อกกว่าผู้หญิงอีก
จริงโอ้มากเลยอะแล้วก็เขาไม่ชอบอะไรที่มันต้องดูแลเยอะๆดูแลแบบยุ่งยากนานๆ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ต้องมาทาครีมประทินผิว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบและที่สำคัญอีกอย่างเขาชอบอะไรที่มันธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ไม่ชอบทำแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ
คนจับได้
อ่า คนจับได้ไม่ได้เขาไม่ชอบ
อื ม ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเรามีทางเลือกอื่นให้คุณผู้ชายเขาเสริมหล่อแบบไม่ต้องเจ็บตัวบ้างไหมคะคุณหมอคะ
มันมีวิธีที่ทำให้เขาหล่อในแบบของเขา
อ่า
ผู้ชายเขาชอบอะไรที่เขาเขาชอบหล่อในสไตล์ของเขา
อ่า
มีริ้วรอยเหลืออยู่บ้างอ่ามันมีอัตราการทำหล่อแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่การฉีดโบท็อกซ์ เรื่องปกติแล้วนะเดี๋ยวนี้
คล้ายๆก็ฉีด
แต่ว่าไอ้เทคนิคการฉีดโบท็อกซ์ของผู้หญิงผู้ชายนี่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะ ของผู้ชายถ้าจะให้ธรรมชาติเทคนิคมันจะต่างกับผู้หญิงเลยไปใช้เทคนิคผู้หญิงมาฉีดผู้ชายไม่ได้
อื ม อ๋อเหรอคะ
มันจะกลายเป็นผู้หญิงทันที
อ๋อน่าจะเป็นผู้หญิงไปเลย
อ่า ไม่ได้ต้องใช้เทคนิคเฉพาะของผู้ชาย
ค่ะ
แม้กระทั่งการฉีดพวกสาร hyaluronic acid ก็เหมือนกัน ก็คือการฉีดพวกฟิลเลอร์
ค่ะ
พวกนี้เหมือนกัน เทคนิคการฉีดก็ต้องเป็นของผู้ชาย เพราะโครงสร้างหน้าผู้ชายไม่เหมือนกับผู้หญิง
ค่ะ อืม
แล้วก็มันสามารถที่จะใช้การลิฟต์หน้าโดยไม่เจ็บตัวด้วย
อื
ก็คือการใช้สารพวก
ม
hyaluronic acid ตัวเดียวกับที่ใช้ฟิลเลอร์
ค่ะ
แต่ว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความหนาแน่นหรือความเหนียวความเข้มข้นค่อนข้างเยอะ เอามาใช้ในการยกดึงหน้าโดยที่ไม่เห็นรอยก็มี
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังมีวิธีการอีก เอาใช้สาร hyaluronic acid เนี่ยผ่านเครื่องแล้วยิงไปรอบหน้า
อืม
แล้วก็จะช่วยทำให้หน้ากระชับหน้ายกหน้าใสผิวดีขึ้น
ค่ะ
โดยที่
ไม่ต้องผ่าตัดดึงหน้า
ไม่ต้องผ่าตัดดึงหน้าอ่า
เออเลิศค่ะ
หรือทนเจ็บได้หน่อยเอาเลยเอาใช้คลื่นเสียง
ค่ะ
ยกกระชับหน้าอ่า
อืม
แล้วคุณแนนรู้ไหมอันที่ผู้ชายทำเยอะยังมีอีกนะเลเซอร์กำจัดขน
ค่ะ ค่ะ
บางทีเขาลกมากเลยที่แก้มเขาก็กำจัด
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดว่ารอแค่นี้ยังไม่พอ หน้าเป็นหลุม ทำได้อีก
ค่ะ
อ่ามันก็จะมีกลุ่มพวกคลื่นความถี่วิทยุหรือกลุ่มเลเซอร์ที่ใช้สำหรับรักษาหลุมสิวมันก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้เรียบเนียนขึ้น
อ่าสารพัดวิธีที่จะเสริมหล่อ
อืม สารพัดค่ะ
แล้วก็มีหลายทางเลือกด้วย
แล้วก็มีหลายทางเลือกให้เลือกเลยอืม
นี่ค่ะวันนี้คุณผู้ชายทั้งหลายที่ดูแล้วก็เอ้ยแหมภรรยาฉันแฟนฉันดูดีจังเลยผู้ชายไม่ยอมนะคะเดี๋ยวผู้หญิงสวยอยู่ฝ่ายเดียวไง
<laughs> จริงจริงจริง
อ่าวันนี้เราได้ความรู้มากมายนะคะคุณผู้ชายก็เลิกบ่นน้อยใจว่าเอ้ยดูรายการเราเอาใจแต่ผู้หญิงเรามีครบทุกเพศทุกวัยแน่นอนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ส่วนสัปดาห์หน้าคุณหมอจะชวนพวกเราคุยเรื่องอะไรอีกแล้วก็กลับมาติดตามได้ที่นี่เวลาเดิมเลยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการคุยกับหมออัจจิมาแล้วคุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เรามาร่วมสนุกกับคำถามส่งท้ายรายการกันนะคะและคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ
ศัลยกรรมที่ผู้ชายทำมากที่สุดคือแบบใดระหว่างข้อหนึ่งทำจมูกหรือข้อสองดูดไขมันหน้าท้อง
ทราบคำตอบแล้วคลิกเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช medisci ก่อนตอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะเราจะแรนดอมหนึ่งข้อความที่ตอบถูกรับของรางวัลดังนี้เลย นี่คือคำตอบจากสัปดาห์ที่แล้ว และรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วติดต่อรับของรางวัลได้เลยนะคะ